หนึ่งร้อย ปี ธงไตรรงค์ ประวัติศาสตร์ธงชาติไทย ความภาคภูมิใจของคน วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หกสิบ จะเป็นวันแรกที่รัฐบาลประกาศให้เป็นวันสำคัญของประเทศไทยนั่นคือ วันพระราชทานธงชาติไทย และภายในปีเดียวกันนี้จะเป็นวันครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หกทรงพระราชทานธงไตรรงค์ให้เป็นธงชาติของประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พศสองสี่หกศูนย์ ซึ่งวันนี้ก็ครบรอบ หนึ่งร้อย ปีพอดี และธงชาติไทยของเราก็มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานกว่าจะมาเป็นผืนธงไตรรงค์อย่างที่เห็นในปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนแปลงมาแล้วมากมาย ธงชาติไทยผืนแรก คือ ธงแดงเกลี้ยง ถือกำเนิดด้วยความบังเอิญในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แห่งกรุงศรีอยุธยาพศสองหนึ่งเก้าเก้าพศสองสองสามหนึ่งเมื่อวันที่ สาม กันยายน พศสองสองสองสาม เรือเลโวตู เรือรบของฝรั่งเศสมีนายเรือชื่อ มองซิเออร์ คอนูแอน ได้นำเรือรบลำนี้เข้ามาบริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อเจริญพระราชไมตรี และทำการค้ากับอยุธยา โดยมีธรรมเนียมประเพณีคือต้องชักธงประเทศบนเรือเพื่อแสดงสัญลักษณ์ว่า มาถึงแล้ว เมื่อเรือฝรั่งเศสชักธงชาติของตัวเองขึ้น ฝ่ายสยามยิงสลุดคำนับตามธรรมเนียม ขณะเดียวกันสยามเองต้องชักธงขึ้นด้วยเพื่อตอบกลับว่า ยินดีต้อนรับ แต่ตอนนั้นทหารประจำป้อมวิชัยเยนทไม่เคยพบประเพณีแบบนี้ และสยามไม่มีธงสัญลักษณ์ที่ใช้เป็นธงชาติมาก่อน จึงคว้าผ้าที่วางอยู่แถวนั้น แต่ดันหยิบธงชาติฮอลันดาชักขึ้นเสาแบบทรงเดช เมื่อทหารฝรั่งเศสเห็นก็ตกใจไม่ยอมชักธง และไม่ยอมยิงสลุด จนกว่าจะเปลี่ยนธงชาติ เพราะนั้นไม่ใช่ธงประจำประเทศไทย และขณะนั้นฝรั่งเศสกับฮอลันดาเป็นศัตรูกัน ฝ่ายไทยจึงแก้ปัญหาโดยชักผ้าสีแดงขึ้นแทนธงชาติฮอลันดา ฝรั่งเศสจึงยอมยิงสลุดคำนับตอบ เหตุการณ์ดังกล่าว จึงถือกันว่าเป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ธงชาติไทย และธงแดงจึงเป็นธงประจำชาติผืนแรกของไทยอย่างไม่เป็นทางการ จากธงแดงนวลสู่ ธงวงจักร และธงช้าง ในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รัชกาลที่หนึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าประยาน้อยให้เพิ่มรูปจักรสีขาวลงในธงแดง สำหรับใช้เป็นธงของเรือหลวงสาเหตุที่พระองค์กำหนดให้ใช้จักรลงไว้กลางธงผ้าพื้นแดงเพื่อแสดงความแตกต่างระหว่างเรือของพระมหากษัตริย์กับเรือของราษฎรสยามที่ใช้ธงผ้าพื้นแดงเกลี้ยงนั่นเองต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองพระองค์ทรงได้ช้างเผือกเอกสามช้างเป็นเกียรติยศยิ่งต่อแผ่นดินจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าประยาน้อยให้เพิ่มรูปช้างเข้าภายในวงจักรของเรือหลวงไว้ด้วยอันมีความหมายว่าพระเจ้าแผ่นดินอันมีช้างเผือกช้างคือสัญลักษณ์แห่งแผ่นดินของกรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่สี่ประเทศไทยมีการทำสนธิสัญญากับชาติตะวันตกมากขึ้นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงมีพระราชดำริว่าสยามจำเป็นต้องมีธงชาติใช้ตามธรรมเนียมของชาติตะวันตกจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าประยาน้อยให้ใช้ธงพื้นสีแดงมีรูปช้างเผือกเปล่าอยู่ตรงกลางหันหน้าเข้าหาเสาธงเป็นธงชาติโดยไม่มีวงจักรล้อมรอบตัวช้างต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าธงที่ใช้กับเรือหลวงถูกปรับรูปแบบอีกครั้งจากช้างสีขาวธรรมดาปรับให้เป็นช้างทรงเครื่องยืนแท่นหันหน้าเข้าข้างเสาเนื่องจากช้างเผือกเปรียบเป็นเครื่องแทนตัวของพระมหากษัตริย์แล้วนานการปรับให้ช้างทรงเครื่องยืนแท่นจึงเพื่อความสง่างามและเหมาะสมกับชั้นของพระมหากษัตริย์และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ได้มีการจัดทำพระราชบัญญัติธงฉบับที่หนึ่งเป็นแบบอย่างธงสยามที่รับรองเป็นกฎหมายเล่มแรกว่าธงชาติสยามเป็นแบบไหนโดยในพระราชบัญญัติธงฉบับที่หนึ่งข้อที่สิบสามได้ระบุไว้ว่าข้อสิบสามธงชาติสยามเป็นรูปช้างเผือกเปล่าพื้นแดงใช้ในเรือกำปั่นและเรือทั้งหลายของพ่อค้าเรือกำปั่นและเรือต่างๆของไพรเวททั่วไปในชาวสยามประกาศมาแต่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทลงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยสิบธงแดงขาวห้าริ้วถือกำเนิดขึ้นที่จังหวัดอุทัยธานีเมื่อพ.ศ. สองสี่ห้าเก้า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมืองอุทัยธานีซึ่งขณะนั้นประสบเหตุอุทกภัยเมื่อขบวนเสด็จได้เดินผ่านบ้านหลังหนึ่งก็มีอาการสะดุดพระเนตรพระองค์ได้ทอดพระเนตรขึ้นไปเห็นธงช้างติดอยู่ในลักษณะช้างนอนหงายเอาเท้าชี้ฟ้าซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ไม่เป็นมงคลพระองค์จึงมีพระราชดำริว่า ธงชาติต้องมีรูปแบบที่สมมาตรเพื่อไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีก และธงช้างผลิตจากหลายประเทศรูปร่างของช้างที่ปรากฏจึงไม่น่าดู จึงพระกรุณาโปรดเกล้าประยาน้อยให้เปลี่ยนรูปแบบธงชาติอีกครั้ง โดยเปลี่ยนเป็นธงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นรูปแบบสมมาตรไม่ว่าจะติดด้านไหนก็ไม่มีลักษณะกลับหัว โดยมีแถบยาวสีแดงสามแถบ สลับกับแถบสีขาวสองแถบ เรียกธงนี้ว่าธงแดงขาวห้าริ้ว โดยสีแดงมาจากสีเดิมของธง ส่วนสีขาวมาจากช้างเผือกนั่นเอง ถือกำเนิดธงไตรรงค์เมื่อปี พศสองสี่หกศูนย์ รัชกาลที่หกทรงอ่านหนังสือพิมพ์กรุงเทพเดลิเม ฉบับภาษาอังกฤษ ที่เผยแพร่เมื่อวันที่ สิบห้า เดือนสิงหาคม พศสองสี่หกศูนย์ มีผู้เขียนเรื่องธงใช้นามปากกาว่าอแควสระเอรียศมีสารว่าธงห้าริ้วสวยงามดี แต่หากจะให้ดีน่าจะมีสีน้ำเงินใส่เข้าไปด้วย เพราะสีน้ำเงินเป็นสีแสดงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ในนานาประเทศพระองค์จึงทรงให้เปลี่ยนแถบสีแดงที่ตรงกลางธงเป็น สีน้ำเงินขาบ หรือสีน้ำเงินเข้มเจือม่วง อีกทั้งการที่พระองค์ได้เลือกสีนี้เพราะสีขาวเป็นสีประจำพระองค์ที่โปรดมาก เนื่องจากเป็นสีประจำวันพระราชสมภพคือวันเสาร์ตามคติ โหราศาสตร์ไทย และอีกประการหนึ่ง สีน้ำเงินยังแสดงถึงชัยชนะ และความเป็นหนึ่งเดียวของฝ่ายสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เช่น ฝรั่งเศส สหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา เป็นต้น ซึ่งใช้สีแดง ขาว น้ำเงินเป็นสีในธงชาติเป็นส่วนใหญ่ด้วย พระองค์ทรงพระราชทานชื่อเรียกใหม่ว่าธงไตรรงค์พร้อมความหมาย สีแดงหมายถึงเลือดอันยอมพลีเพื่อธำรงรักษาชาติ และศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ และสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์แห่งศาสนา ความภาคภูมิใจครั้งแรกของธงชาติไทยคือธงไตรรงค์ของสยามก็ได้เดินผ่านประตูชัยที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส พร้อมกับคณะทหารอาสา ในการเฉลิมฉลองชัยชนะของฝ่ายพันธมิตรเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปี พศสองสี่หกสอง ซึ่งนอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ของผู้ชนะสงครามร่วมกับชาติมหาอำนาจในยุโรปแล้ว ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ชาติมหาอำนาจในยุโรปให้การยอมรับสยามในเวทีโลก